ภาษีการค้าบ้างค่ะอาจารย์
อ้าวนี่สรุปญี่ปุ่นเจอไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ฟิลิปปินส์ สิบเก้า อินโดนีเซีย
สิบเก้า
สิบเก้า ไทยเรายื่นเมื่อวานนี้
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็คงภายในวันสองวันเขาทุกคนก็กะว่าในภูมิภาคนี้ใกล้เคียงกันแต่จะเปิดตลาดอะไร
ค่ะ
และจะมีประเด็นเรื่องสวมสิทธิ์จะต้องคิดอัตราภาษีเพิ่มอย่างกรณีเวียดนามหรือเปล่า
ค่ะ
เอ่อมาเลเซียก็รู้สึกจะ สิบเก้า ถ้าผมจำไม่ผิดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะไม่ต่างกันมาก
อืม
คือถ้าเราจะ ยี่สิบ ยี่สิบสอง ก็ไม่ต้องแปลกใจเออเรารักจีนมากก็เจอหนักหน่อยประมาณนั้น
แต่โอ้โหก็ต้องเทียบเคียงกันกับเพื่อนบ้านเราอะค่ะอาจารย์
อ่ะแล้วมันจะมีผลนะเพราะนี่ล่าสุดกองธนาคารพัฒนาเอเชียก็
ADB
ปรับอัตราการคาดหมายของไทยปีนี้เท่าไหร่ล่ะ
ค่ะ ปีนี้เนี่ยหันคาดการณ์ จี ดี พี ในปีนี้จาก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะปีหน้าเนี่ยหนักกว่าเดิมนะคะ
อืมอืม
โตได้แค่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะจากภาษีการค้าเนี่ยแหละ
คือ ก็ไม่ละสองปีเนี้ยหนัก
ค่ะ
สองปีเนี้ยหนัก